ลาลาลา ลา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  คือนอ คือนอ คือน้องเอ้ย คือนางนกปลา พี่ไม่ได้ดักเจ้า เฮ้ย ลาลาลา ลาลาลา คือน้องเอ้ย น้องนกปลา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  ปลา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  พี่ไม่ได้ดักเจ้า โอ้ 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 เฮ้ย พี่ดักแต่น้องนางนกเขา เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ คือน้อง คือน้องเอ้ย น้องนกเปล้า พี่ไม่ได้ดักเจ้า พี่ดักแต่น้องนางนกเขา ลบ เหตุไรเอ้ยนกเปล้า เหตุไรเอ้ยนกเปล้า ลงมาก้าวที่บ่วงเรา พี่ดักแต่น้องนางนกเขา นกเปล้ามาปล่อย โอ้ย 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 ตาย นกเปล้ามาปล่อย ตายเอ้ย